ค่ะเจ้าพี่น้องจ้ะตอนนี้ก็มาพบกับตีคือเก่านะคะ มื้อนี้นะจ๊ะมื้อนี้อากาศดีเนาะ เอ่อมื้อนี้ร้อนขึ้นมาแน่เด้อจ้ะแล้วก็เอ่อบ่มีลมเนาะค่ะเนาะซุมตีกันเลย จะไปเอ่อลงทะเลกันอีกเนาะค่ะเนาะไปหม้องเก่าค่ะหม้องที่ไปเก็บหอยเอ่อแมงภู่ยักษ์เนาะค่ะจริงๆมันชื่อว่าอันอูเชนเนาะค่ะเนาะมันเป็นอีกตระกูลหนึ่งของหอยแมงภู่จ้ะ ซุมตีก็เลยสิไป เก็บอีกเนาะค่ะแต่ก็สิพากันเอ่อขับรถตระเวนเบิ่งเนาะค่ะ เอ่อหอยเชลล์เนาะจ้ะเนาะพอซุมตีเก็บมาแล้วนะคะ คือบอกว่ามันหวานมันแซ่บมันมันแซ่บนะพี่น้องก็เลยบอกว่าอยากอยากจะเก็บมาไว้เนาะค่ะเนาะเพราะว่าช่วงนี้มื้อนี้น้ำมันลงคักเนาะจ้ะเนาะ ก็เลยจะพากันไปเนาะค่ะแต่เด็กน้อยบ่ได้มานำนะคะตีมากับพ่อใหญ่สองคนเนาะเด็กน้อยไปฝากไว้กับน้องสาวพ่อใหญ่จ้ะวันนี้ตีก็จะพาพี่น้องไปเก็บอีกเนาะค่ะเนาะจ้ะจะคอยไปเล่าลุ้นเล่าติดตามนำกันเนาะค่ะเนาะว่า เฮาสิพ้อ อีหยังแหน่มื้อนี้จ้ะจ้าเฮาก็มาถึงทะเลเนาะค่ะเนาะแต่ว่าซุมตีสิมาเบิ่งก่อนเนาะค่ะ ว่าแถวนี้มันจะมีบ่ ลูกไร้แฮบนะป๊าป๊า ป๊าป๊า ลูกไร้แฮบอยู่ ลูกไร้แฮบ
Can hear you, you think?
I think look like have but baby stone baby stone เดี๋ยวเราจะมาดูตรงนี้เนาะ
Think.
มาเบิ่งค่ะว่ามันสิมีบ่ ป้าดคือลงยากแท้ ฮะ I don't know how to go down look first. โอ้ย ไปเบิ่งกันจ้ะ อุ้ย อุ้ย มันแนมบ่เห็นเนาะ
Telecom
อยู่อู่ฉันเนี่ย เป็น หอยแมงภู่จ้ะ
Why you do half, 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 half?
ฮะ
Just do full. Put put støvler.
Maybe that's small.
Come on.
ฮะปลาเปียก แล้วส้มจีไปหาหมากไม้จ้ะ มาเบิ่งตรงนี้ซื่อๆเนาะไปจ้ามาเบิ่งตรงนี้เนาะความตรงนี้มันมีทรายไหมคะมาเบิ่งตรงนี้ถ้าเกิดว่ามันบ่มีเขาค่อย ไปหม่องใหม่จ้ะ ไปดูซิมันมีอะไรให้เราเก็บไหม มันเป็นทรายเนาะ แต่เห็นเปียกมันอยู่จ้ะมัน เบิ่งว่ามันสิมีบ่ เห็นเปียกมันอยู่ อืม อ๋อมันก็เป็นหินคือกันจ้ะ มีบ่น้อนี่ อุ้ยปลาดาว อืม ปลาดาว อุ้ยอุ่นเช่นนี่ค่ะ อูเช่นอูเช่น นี่จิในเบิ้งเนาะ อ่ะตี ตั้งท่าก่อนจ้ะ นี่ค่ะ นี่นี่นี่เห็นไหม ตัวใหญ่ๆนี่จ้ะ นี่ อูเช่น นี่ นี่ จะเอาตัวใหญ่มันเนาะ จะเอาตัวใหญ่ของเขา สิบเซนนะจ๊ะ ต้องให้ได้สิบเซนเนาะ ตัวใหญ่ เลือกหาดูตัวใหญ่ๆเป้งๆอู้ตรงนี้สวยมากเลยนี่นี่นี่ เดี๋ยวเดี๋ยว ตัวนี้ตายจ้ะ ตัวนี้ โอ้ถุงมือติดเอามาน้ำอยู่เด้ อืม โอ้ย นี่จ้ะ ตัวใหญ่ใหญ่ เดี๋ยวตีไปหามอง มองที่มันบนลึกก่อน อูเชนเยอะมากเลยพี่น้อง อูเชนมียะ
Vel?
ยะ Very big also.
Different also.
Yeah, very big. อืม เอายากคักเนาะ เอายากมากจ้ะ อืม มา ตัวใหญ่ โอ้ยใหญ่มากเยอะมากจ้ะ อืม
Jeg snakker.
นาย
Hæ?
นาย
Det skal bra.
อีแก อีแกอีดัก เยอะมากเลยป้าป๋าเอ้ย มันโดนอันนี้กินจ้ะ โดนหอยทากกิน ไม่ใช่โดยอันนี้กินจ้ะ
Jo, den kommer
โอ้
Nei, ikke
ยายา I see also. โอ้ยอูเชนไหมนี่ ตรงนี้ไข่อยู่จ้ะหน่วยมันงามดี มันไม่ลึกด้วยนะป๊าป๊า
Oh.
ฮะ
Oh.
โคยะ
Oh,
อย่าโอ้ฉันมึงติดพยายามมาไทยเบิ่งจ้ะนี่โอ้ฉันไม่นี่ป้าปาลุก
Huh?
โอ้ฉันไม่นี่
Yeah.
very big
Look here. <laughs>
ฮะ
Look here. Look this side.
โอ้
<laughs>
เข้ากับบันแล้วเอาไปด้วยเอาไปด้วย
Yeah, how is that?
อืม
Go, what they go down about number here how big was
Yeah.
I have one, two. They're not she come sell.
No, I not see also. Because they not have side, baby.
Oh,
โอ้ตัวใหญ่ใหญ่ตัวเป้งๆจ้ะเปียกก็เต็มอยู่จะขึ้นมาทางนี้ ดูเยอะมากเลย เต็มเลยจ้ะ เห็นไหมพี่น้อง ดูเต็มเลยว้าวหลายคักหลายคักหลายแน่ตายหากินอยู่ตื่นๆนี่ละห้าวจ้ะ ไม่ลงไปลึกเอาได้มาคือมือเขาจ้ะต้องเอามือหมุนอย่างเดียว ฝังอยู่กับหินจ้ะพี่น้อง แน่นคัก แต่เยอะมากจ้ะ เยอะมากเยอะมาก ระวังป้าป๊า อย่า จ้ะ หลายอีหลีพี่น้องเอ้ยมึงนะ เต็มเลยบุ้ย สุดยอด กินเนื้อหวานจ่วยๆจ้ะ อยู่ มันไม่อยู่ในหินเนาะ มันจะอยู่ในทรายแบบนี้ อืม นี่มันชื่อว่าอู่เชนค่ะ เป็นตระกูลอีกตระกูลหนึ่งเนาะ ของ หอยแมงภู่ เอาได้ ต้องเอาให้ได้ ที่ไปแกะทรายออกก่อน ปลาดาว ไปแกะเอาทรายออกก่อนจ้ะ